ก็กราบสวัสดีนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับตลาดแทรกเตอร์มือสอง by โมโจนะครับ วันนี้นะครับเราจะพามาชมนี่นะครับเจ้าตัว EF 393T นะครับ39 แรงม้านะครับ เดี๋ยวพามาชมรอบๆคันกันก่อนนะครับ รถเดิมๆนะครับ ยางหน้ายางหลังนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับคันนี้ แล้วก็ในส่วนของ ที่นั่งคนขับนะครับ หลังคานะครับไม่ได้แตกไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับตรงนี้ พามาดูในส่วนของ เครื่องยนต์กันนะครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูนะครับ เครื่องแน่นๆนะครับคันนี้ เป็นไงกันบ้างครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหาอยู่นะครับก็ แวะมาชมแวะมาลองขับได้นะครับ เดี๋ยวมาดูการสาธิตการขับจริงกันนะครับ ในยกล้อลอยนะครับ ใบด้านหน้านะครับใช้งานได้นะครับ ใบด้านหน้าทำงานได้ปกตินะครับแต่มาดูส่วนข้างหลังนะครับ เพลา PTO ทำงานหมุนได้ปกตินะครับ ยกขึ้นยกลงได้นะครับตรงนี้ผ่านหลัง กลับมาชมการขับขี่กันนะครับ รถสภาพนี้นะครับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะครับ อย่าลืมแวะมาดูกันได้ครับ ขับสบายๆครับ39แรงงานไร่งานสวน รถพร้อมใช้งานนะครับคันนี้ ยางก็ยังถือว่าใช้ได้ระยะหนึ่งเลยครับ เดินรอบเบานะครับคันนี้ ก็สำหรับคันนี้นะครับ EF 393T นะครับ เลขไมล์ชั่วโมงคันนี้นะครับ จะอยู่ที่ 2,389 ชั่วโมงนะครับ ราคาเงินสดนะครับ อยู่ที่ 310,000 บาทนะครับ และที่สำคัญนะครับคันนี้เข้าสินเชื่อได้นะครับ แล้วก็จะมีของแถมนะครับใบดันผานพรวนเหมือนเดิมครับ service ตรวจเช็ค จุดรั่วจุดซึมต่างๆนะครับทางร้านเรามีให้เนาะทำให้ก่อนส่ง ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหานะครับรถ สภาพประมาณนี้ราคาประมาณนี้นะครับ แวะมาชมได้นะครับ เพราะว่าร้านเราก็มีให้ดูเยอะนะครับ ให้เลือกเยอะมาก ลองขับได้ครับ ถูกใจคันไหนแจ้งช่างเลยครับเราพาขับ พาทดลองไถดูนะครับ แล้วก็ร้านของเรานะครับ ตั้งอยู่ที่แยกบรรโพนะครับ อยู่โคราชเนาะก็ติดถนนมิตรภาพเลยครับผ่านไปผ่านมาเจอป้ายใหญ่ๆนี่แวะมาเลยครับนี่ มีร้านเดียวนะครับ ตรงนี้ ก็ยังไงนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ